สวัสดีครับอยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้ก็ มาเข็นมีดครับ เขาเรียกว่าเข็นมีดคือ ลับคมมีดครับ วันนี้ทาง ชาวบ้านก็ เอามีดมาให้ทำประมาณ ห้าเล่มครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ขั้นแรกเลยเราเจีย คมลบคมเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็มา แต่ง อันนี้ช่างก็ พ่อผมเองนะครับ ช่างตีมีด เรื่องฝีมือไม่ต้องห่วงครับ ทำมาตั้งแต่วัยรุ่นครับ นี่ก็อายุหกสิบกว่านะครับ อันนี้ราคาทำแบบนี้ก็ราคา เล่มหนึ่งก็แปดสิบบาทครับ ครับทำเป็นแบบว่ามีดใหม่เลยครับ มีดใหม่เลยก็เอาเหล็กมาก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทครับ แล้วแต่ยากง่ายครับ มีดเล่มหนึ่งก็ใช้เวลานานครับกว่าจะได้ครับ ทำตัวนี้เสร็จก็จะไปเจียแล้วก็จะมี ขั้นตอนสุดท้ายคือตะไบครับ ตะไบถูอีกทีหนึ่งแล้วก็ชุบคม นี่เราให้ดูขั้นตอนที่ เรามา แต่งใบมีดกันครับ นี่ครับ คือเราจะดัดทรงให้หมดทุกอย่างเลยครับ มีดแอนมีดโค้งมา เราดัดให้ได้หมด นี่ก็เสร็จไปแล้วครับ สองเล่ม อีกเล่มหนึ่งเราก็จะมาพับเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดหัวนะครับ นี่ นี่ <laughs> จริงๆต้องมีคนช่วยนะครับ พ่อบอกเขาตัดเองได้ ดูความสามารถครับ ใช้ขารองแล้วก็ ข้างหนึ่งขารอง อีกข้างหนึ่งก็ตัด <laughs> นี่ครับ แปดสิบบาท นี่ คือทรงมีดคุณจะมาไม่สวยเราแต่งให้ได้ครับ แต่งให้สวยครับ กลับไปนี่จำมีดตัวเองไม่ได้เลยครับ นี่ นี่ครับเพื่อนความร้อนไม่ต้องพูดถึงครับ ทำได้แค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ วันนี้อากาศครึมๆครับเลยทำช่วงนี้ได้เที่ยงเที่ยง ฝนตกปล่อยๆ นี่ครับ ไม่ใช่แค่ลับคมอย่างเดียวครับ แปดสิบบาทนี่คือแต่งด้วยนะครับ ส่งไม่ถูกใจป๋านี่ป๋าจัดเลยนะครับ
นี่แหล้วเฮ็ดจังไดบุญ ห่วยมันก็สิ
เดี๋ยวครับ เราจะเอาคมมีดออกก่อนนะครับ อืม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอ อี พี สองครับ คือจะเอาให้จบเลยจะยาวครับ เดี๋ยว เจอกัน อี พี สองครับ ฝากกด like กดติดตาม กดแชร์ช่องเสี่ยพจน์พาลุยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ